ให้ผมฟังบ้างนะครับว่าได้ดูได้รู้ได้เห็นแล้วเป็นยังไงเพราะผมเอง ดูได้เตะกันไปเตะกันมาแต่ว่าไม่รู้เทคนิคแต่พวกน้องๆเนี่ยทำหรืออยู่กับกีฬามาต้องรู้ดีมีประสบการณ์ก็อยากจะฟังน้องๆเหมือนกัน
กรณีที่รายชื่อหลุดมา ยี่สิบห้า คนหลังที่ประกาศตัวมันเป็นข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าครับ ที่มันมีหลุดมาในสื่อทั้งใน ไอ จี แล้วก็
ผมไม่ทราบเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยด้วยความสัตย์จริงนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าใครติดบ้างใน สามสิบห้าคนเพียงแต่ว่าโค้ชบอกว่า ขอเรียกสามสิบห้าคนแล้วขอตัดตัวในวันที่ยี่สิบสามนะครับก็ดูจากสื่อต่างๆโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียก็มีการจัดทีมกันเรียบร้อยนะครับมีจัดทีมขณะมี ทีมเมืองทองเชียงรายรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีการจัดทีมขณะที่ไม่มีเมืองทองเชียงรายเขาก็จัดกันเรียบร้อยแล้วก็ก็ก็ ก็ ดีครับก็สนุกดีครับ ครับ
โอเคครับ